เธออย่าเพิ่งเดินไปกับเขา หรือเธอนั้นลืมเรื่อง
เฮ้ยกูแล้ว
ของสอง
ไปก่อน
ฉันมันแต่เมื่อเรื่องราวของสองเราไปแล้วแต่ว่าตัวฉันนั้นยังไม่ move on ยังเห็น
เหรอ
แต่หน้าเธอเวลาที่เธอไปอยู่กับใครฉันไม่สบายใจ แล้วเธอก็ไป แล้วทิ้งฉันไป
ขาวขาว
ไอ้ความรู้สึกดีๆที่สองเรานั้นเคยมีอยู่ในวันนั้น ที่เคยบอก แล้วจะไม่ไป ไห
แต่
น ฉันเข้าใจ
ว้า
คำมันแค่คำขอเธอกลับมาได้ไหมกลับมา
เล่นซ้ำได้นะออโต้
ในวันที่เธอนั้นไปใจมันเงียบ
เฮ้ย
แฟนกบ
ขอเธอกลับ
ออฟ
จะอยู่ทำไม
ฮะ
เรื่องต้นน้ำเรื่องกูเล่นเนี่ย
บอกว่า มึงมองอะไรอ้าว
เฮ้ยเฮ้ย เหี้ย
เดี๋ยวไม่มีคนถ่ายมึงอย่าเข้ามา
เล่นซ้ำได้
กบ
โอ้ย
กูไม่เชื่อ
กูไม่เชื่อ เอาไปเลย
เอาไปเลย
แซงแซงได้เลยเอาเลย
อะไร
ไป
หนุ่มไอ้หนุ่มเนี่ย
อะไรอะนานจังอะ
แมลงวัน
กูไม่เชื่อ
อ้าว
มึงมองควยอะไร
เฮ้ยตัวอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยโดนกับหมาย
ค้างคาว
ดูดิ
มึงรู้ไหมอามกูเชื่อมึงนะเว้ย
ไอ้ตัง
ฮ่า ฮ่า
ทั้งกา
ฮ่า
เออ
ออมโดน
มึงเชื่อกูไม่ใช่เหรอ
โดน
มึงเชื่อกูไม่ใช่เหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
เชียร์ก็เอาไป
เอาใหม่เอาใหม่ อืม
บังบังกล้องหมดเลยอะ
เออ
บังบังอินเดียนบังกล้อง
กูได้
ข่าวอีดีโอ หากูเหรอ
มา มาละ
แมงมุมใช่ไหม
ไม่ใช่
รับไปเลย
ผมเสียน
โอ้
วันใช่เปล่า
แมงวันเหรอ
มันดูแล้ว
อ๋อไม่เชื่อใช่ป่ะมึงไม่เชื่อ
เล่นเลย
กูเชื่อ
ถูกถูกแล้ว
ก็ถูกแล้ว
ถูกแล้วไงเออถูกแล้วไง
โอ้ย
ใครวะ
สายต้นน้ำเหมือนเดิม
ไม่น่าอะไรเล่นอ่ะ
แซน
แทน
กบใช่กบใช่หรือไม่
กลับมา
เชื่อไปเพื่อนฟัง
กูเชื่อ
ทีทีนี้เพื่อนกูนะ
โอ้
แย่ส่วนสัตว์
ย
วายกูหลอกดูวายวายกูหลอกดูวาย
ไปอยู่แล้วหมดมือแล้ว
กูก็หลอกเลย
กัน
ไม่รู้อะไรต่อ
กุจี้
เออ เออ
ไม่เชื่อ
กุจีคืออะไรวะ
กุจิกุจิคือไอ้ตัวเขียวๆปะ
คือตัวตัวไหน
เออเขียวว่ะเขียวอ่ะ
อ๋อ อันนี้แมงสาบ
มีเหมือนมีเหมือนเต่าทองป่ะมีเหมือนเต่าทอง
เย้
อันนี้แมงสาบ
การเดินเหี้ยเออเสี่ยงแมงสาบ
มาเรามาอัปเดตสถานการณ์เกมกัน อัปเดตสถานการณ์เกมกันนะครับ
กี่ใบวะสาม
ไม่เชื่อ
ต้นน้ำมีเยอะมาก อาร์มีหนึ่ง
แสน
กูไม่มี
ออโต้มีสอง
กูไม่มี
ครับผม
แซนมี
แสน
แซน
หนึ่งครับแซนมีหนึ่งครับ
ไอแซนหลับมีหนึ่ง
ง่วงนอน
แสน
กันมีหนึ่ง
แสน กบใช่หรือไม่
มองอะไร
แล้ว เออ
แขวนแล้ว
ไม่เชื่อ
เล่นไหนเล่นมากอ่ะ
เอ้ยเพื่อนถ้าเล่นเอ้ยถ้า
แสน
ถ้าวันนี้เห็นอยู่ปะ
กบใช่หรือไม่
กูเชื่อ
เอาไปเล
เอา เอากดใหม่ได้ไหมแบบเมมมันเต็ม
ย เอาไปเลย
มาต่อ
หนึ่ง สองสามมา
ใครใคร
ไม่พูดด้วยเฮีย
เอา
ข้างคาวใช่หรือไม่
ไม่เชื่อ
นี่
เอา
เอา
มั่นใจไปหน่อย มั่นใจกันร้อย
บอกนะกูมาเลย
อ้าว
หนูใช่หรือไม่
หนูเหี้ยหนูยี่นี่อีกแล้ว
หนู ไม่
เอาไป
อี
ไม่ใช่หนู
ใครหลับบ้างวะไอ้เหี้ย
แซน
ไอ้คนหลับเนี่ย
ต้องปลุกหน่อยต้องปลุกหน่อย
แมลงวันใช่หรือไม่
กูเชื่อ
ขอบคุณด้วย
ไอ้สองตัวเว้ยสองตัวเว้ย
แมงป่องสอง
กูเชื่อ
เอ้ยแกแค้นว่ะ
เอาอีกแล้วเหรอแก้แค้นเหรอ
อ่ะใคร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 สนใจ
แขน แขน หนูอุดอุดใช่หรือไม่
เอ้ยตังตัง
หนูหนูอะไรนะหนูเหรอ
หนูอุดอุด หนูอุด อันนั้นหมูไม่ใช่วะ
แสดงว่าหนูตัวใหญ่
กูเชื่อ ไอ้แฟนโดน
อะไรอะ เอาแล้ว
นะแฟน
สะสมเยอะไหมมึงอ่ะ
เอา
แต่เด้
โอ้เจ็บ
ย
โอ้
อะไร
โอ้ย
มือเด
แมงป่องใช่หรือไม่
นี
ไม่ใช่
่
ไอ้เหี้ย
โอ้โห ส่วนดีแล้ว
เฮ้ยสองตัวเว้ย
สัตว์
ตัง
ว่า
กูไม่ได้ดูด้วย
ใจเหรอ
เชื่อเปล่า เออ
ใจใจใช่ไหม
แมงมุม
เห็นปะวะไม่เห็น
ใช่ไหม
แมงมุม กูเชื่อ
ไม่น่าเชื่อคุณนะ
ไม่น่าเชื่อคนเลย
กูดีนะ
ไม่น่ามีใครเล่นกูเลย
ปกติไม่น่าเชื่อใจคนนะหน้าตาอย่างนี้
เขียว แมงมุมตัวเขียวอ่ะ
อุ้ย
ตาใครวะตากูเหรอ
เอาตามมึงอะ
หากตอนนี้เธอยังไม่เกิด ฉันคงไม่มา
โอ้โห หนูเลย
หายหายหมดเลย
หนูใช่หรือไม่
หายหมดเลยนะ
หนูเพื่อนใช่ไหมหนู
ลุกยังไง
อ๋อกำลังเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปครับ
กินอยู่เหมือนกัน
เห็นปะวะกูไม่เห็นนะเนี่ย
โอเคครับ
เร็วเพื่อนตะคริวจะกินแล้วมึง
ต้องส่งลงไปไหนวะอ๋อ
ไปเอาไปไอ้อาร์มดึงกลับก่อนอาร์มไม่ไหวแล้ว
ไม่เชื่อได้ไงว่ามันหนู
โอ้ยยังปวดหลังเลยว่ะ ลงทีเดียวไม่ทันลงเลยกู
โอ้ยเขียวเข้า
กูบอกแล้ว
อะไร อะไรวะ แมงมุมใช่หรือไม่
ใช่
แมงมุม
มึงต้องเชื่อ
ไอ้หนุ่ม
กูว่าไม่ใช่
กูว่าใช่
กูว่าไม่ใช่
ได้ถ้ากู
ไม่เล่น
มันใช่
งั้นอ้อมหยิบมาเลยแล้วเอาเรา
ถ้ามึงตอบตามกูแล้วผิดกูให้ตบ
ถามต่อ
อ๋อได้ใช่ปะ
ถ้าตอบตามตูด
อ้าว
เฮ้ยค้างคาวใช่ไหม
เมื่อกี้ไม่ถามอะไรนะ
เออมุม
แมงมุม
แมงมุม
อันนี้ค้างคาว
ขังคาว
ไม่ใช่
ไป
แมงมุมค้างคาว
มืองาเก็บ
ต้องต้อง
ค้างคาว
ต้องต้องถ้าไม่ใช่ต้องคืนต้องคืนกู
ค้างคาวไม่ใช่เอา
ไม่ใช่
หรือคืน
เอามาไป
เออ
แฟนคืนกู
ไม่ไม่คืนอยู่ที่มึงอะเป็นมึงเล่นกับมันแล้ว
ถือว่าออมเล่นแล้วเมื่อกี้
อ่า
ตาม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 
ตากูตากูตากู
ไม่เปียขาเฉย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เห็นว่าปวดเห็นว่าปวดขา เฮ้ยเร็วดิ
ไพ่ไพ่กูไม่ลดเลย
เฮ้ยกูเพิ่งลดใบเดียวเพื่อน
อืม
ลดใบเดียว
ออโต้
โตอีกแล้ว
มาครับคุณออม
อุ้ยอุ้ย
กบใช่หรือไม่
เป็นกูกูไม่เชื่อ
ผมเชื่อครับคุณออม กูคนอย่างนี้กูเชื่อครับ
อ่า บอกแล้วไม่เชื่อบอกแล้วไม่เชื่อเว้ย
แม่งยิงกูเนี่ย
ตาผม
จ๋าเลย
เล็งเล็งเล็งเป้ามันเล็งเป้ามัน
เอาอะไรดีเนาะ หาแป๊บ
นี่มึงเล่นแมงป่องไปแม่งก็คิดหนักแล้ว
หนู หนูลูกรัก ไม่เชื่อ
ไป
สามแล้วแซน
ตากู
ไม่ตาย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 
เอ้ยตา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 
เอาเว้ยเอาเว้ยเขาจะว่าแกดีนะ
เฮียใครอีกอะ
โอ้ยปวดเข่า
กูใช่ไหมไปเลย
หนูใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไป
แมงวัน
เริ่มเริ่มเริ่มแล้วเริ่มเริ่มมาเริ่มมาหลายสะพานแล้วเริ่มมาหลายสะพานเรื่อย
แซนต่อ
อีกสองใบไหม
หนูมึงจะสี่จะสี่แล้ว
ทำความได้ไหม
อืมใกล้ๆเลย
หนูใช่หรือไม่ ใช่
จิตวิทยาสายดาร์ก
แมงวัน
หนูใช่หรือไม่
เอ้ยแมงวันเยอะจังวะมึง
ๆเออ ไอ้เหี้ย
ไอแซน
อ้าว
เอาแล้วเอาแล้ว
หนูใช่หรือไม่
ชี้เป็นชี้ตายไอ้สัส
เอ้ยว่ามันเหลือใบเดียวนี่หว่า
หนูใช่หรือไม่
ใช่แล้ว
<laughs> แซนอะไร มีแค่ใช่กับไม่อ่ะ
จะดูเปล่า
ส่งต่อก็ได้นะ
เสี่ยงเลยเสี่ยงเลย
เอาได้นะ
อ่านแล้วหนึ่งขอจับภาพนี่สำคัญ
หนูใช่หรือไม่
ต้องเป็นหนูนะครับ ถ้าไม่ใช่หนู
กาชี้หายกันแล้วไง
หนึ่งสองสามตอบ
ใช่ไหม
กูขอ กูเชื่อว่าไม่ใช่
ไป
เชื่อว่าไม่ใช่
ยกดิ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 
ไปไหนอ่ะ
ไปแล้ว
นะครับ
ไปไหนไปไหน
ไปแล้วกูเดินไปเลยกูเดินกลับเลย
ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี
ไปไหน
ไปไหนอ่ะ
อ้าวงั้นไอ้แซนว่างแล้วไปกูเข้าตำแหน่ง
ไปไหน
ไปหาเลย
เอง
คนแพ้
เอ้ย
เฮ้ย บิ๊กบอสมา เอ้า
โอ้
โอ้ยน้ำลายยืดหมดเลย เฮ้ยอะไรนะกูนอนกูนอนต่อด้วย
โอ้ยตังค์นะ
แซนออกไปแล้วก็คือก็ไป
เฮ้ยไอ้กูหายไปไหนวะ
ก็จะเป็นตาของคุณออมสินนะครับ
อ้าว อ้าว
อย่าบอก
อ้าวไอ้หาย
อย่าบอก
อ้าวตังค์หมดแล้ว
อันเนี้ยอันนี้ของอันนี้ของกู
เอาให้เอาให้ อ้าว
แล้วอันนี้กูหยิบขึ้นมาตรงนี้
ให้กู
อ้าวไม่เป็นไร
เอา
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไปให้หมดเลย
หลอก
ไม่ไม่เราให้มึงอ่ะ
หลอกล่อได้หลอกล่อได้
มันน่าจะเป็นไพ่ไพ่ผสมของแซนนะเพื่อน
อ้าว
มันมีหนูหกใบอ่ะ
มา เหี้ยโอ้ มึงดูเหี้ย
มันน่าจะผสมมันน่าจะผสมของแซนไปอ่ะมันมีหนูหกใบอ่ะ
เฮ้ยจำได้ ไอไอแซมไม่ดู
เฮ้ยไอแซนมีหนูสี่
ไอแซมไม่ดูสี่เลยเหรอ
แต่ว่าเอาใช่แซน
เอาแซนเอาของแซนออกเลย
เอาของแซนออกกูจำได้แค่หนูนี่แหละเพราะว่าหนูมัน
สี่ใบอ่ะ
แมงป่องสองวะ
ไม่รู้ว่าหนูมันชัดอ่ะ
อ่ามีใบหนึ่งอ่ะ
รู้ได้ไงวะ
เฮ้ย
ว่าไม่ใช่เว้ย
มันคือไพ่
ว่าไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่ไพ่กู
ไอ้แซนเอาไพ่ไปไหนใช่ไหมอันนี้คือไพ่แซนที่โดนไม่ใช่หรอ
ไอแซนให้ไปไหนวะ
มันมีเยอะจังวะ
เนี่ยอันนี้คือไพ่แซนหรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อของตังอยู่นี่
โอ้ย
แสดงว่าเนี้ยรวมของแซนนี่
บนของกูไปแล้วสองใบ
มึงของกู
โดน
ไพ่กูไปไหน
บนของ บนของกูไปแล้วสองใบ
ไอ้เหี้ยกูก็เยอะอยู่นี่หว่า
ไพ่กูไปไหนวะ ไอ้เหี้ย
นูนเปล่าน่ะ
แซนเรากูเล่น
อ่ะไอ้เหี้ยนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
กี่ใบ
กูไปอีกสอง
เอามาสองไอ้สัตว์ไปกู
อ่ะเอาไป เลือกให้ด้วย
อันนี้อ่ะหนึ่งใบ
อ่าเลย
อันนี้ไม่เอา
เอ้า
ไอ้นี่ไม่เอาดีกว่า
เอ้า
เอาที่นี่
อ่า
เอ้า
มึงขอละกี่ใบวะ
สามารถใส่
ไอ้ต้น ต้นขอละกี่ใบ
ใส่กลับบ้าน
หาอะไรกินดิเหี้ย
ขอละกี่ใบนะ
เก้าใบแต่เมื่อกี้มึง
กินหน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ลงไปหนึ่ง กูให้กูกูให้สิทธิ์มึงเอาหนึ่งออกหนึ่งใบ
กูลงมาหนึ่งใบแล้ว
โอเค
ต้องเหลือต้องเหลือแปดใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แปด แม่งมีเจ็ด ไอ้แสนได้ต่อล่ะ
เจ็ด
ยื้อชีวิตมันแม่งอ่ะ
ให้โอกาสไหมล่ะเอาเชิญไม่ได้
เอาไปหนึ่งให้แม่งมาดิ
อ่ะ ไว้ใบหนึ่งเพื่อนไปต่อชีวิตซะ
ใบหนึ่ง
เดี๋ยวบอกปล่อยกูไอ้เหี้ย
อ่ะจัดไป
ขอสองว่ะ ให้แสนเลือกให้แสนจับจากมือ
อ่ะงั้นมึงจับ
กลิ่นกบเมื่อกี้
แล้วคุณได้แบบนี้วะ นอกจากความไม่แพ้รอบที่สองอะ
เอา อ่ะ
เพราะมีแค่สองใบแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่งเห็นไพ่กูเมื่อกี้
ต่อไปตาออมนะตาออมอยู่
ได้ได้
เอางี้ว่ะ ว่าไปต่อทุนใหม่เลยอ่ะ
ฮะ
แล้วมึงเล่นเลย จะหลับได้ไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ย
กูเลิกแล้วใบใบนี้เป็นใบที่กูจะเล่นต่อเลย
ไอ้น้องน้อง
โอ้ยตังรวยอย่างวะ
ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องลงมาหน้าน้อง
ผมน้องนี่
พี่จะนอนน้อง
ผมไม่
เอากดกด
เอาเลย
นอน
ใหม่ให้หน่อย
มีนอนมีน้อง
ถามใคร
ไม่รู้เลย
พี่นอนนะ ไอ้โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
อาม
กลับมาปลุกนะอะไรอีก
ครับครับครับ
ไอ้นอน
กูเรียกอาม
เอาเราขอโทษขอโทษไม่ค่อยดีช่วงนี้
โอ้ย
เจอโต๊ะไม่เรียกบ่อยไปหน่อยช่วงนี้
ทูไร
ค้างข่าวใช่หรือไม่
ดูคนเก่งเขาเล่นกัน
ค้างคาวกินกล้วยกินงูวะ
ใช่
เฮ้ยการมือถือหาย
เออแล้วว่าไอ้เหี้ย
การมือถือ
มันไม่เห็นเลยว่ะมุมนี้มันจริงๆมันควรจะอยู่มุมนี้เว้ย
เออเออ เอียงอ่ะมาตุบตุบ
อุ้ยน่ากลัวด้วยอุ้ยไม่ได้ ไม่ได้อะ จริงๆมุมนี้กำลังสวยเลย เสียดายจัด
ใช่ไหม